ผู้ไทยเรนูคือจังหวัดนครพนมและก็ผู้ไทยสกลนครนะครับการแต่งกายของผู้ไทยแต่ก่อนโบราณนะครับสิแต่งด้วยสีดำกับสีแดงนะครับแต่ว่ามันสิมีผู้ไทยหนึ่งนะครับผู้ไทยที่เขาหยิบยกมาเมื่อนี้นะครับก็คือผู้ไทยเรนูของทางจังหวัดนครพนมนะครับการแต่งกายของเพิ่นสิแตกต่างจากทางอื่นนะครับโดยการหยิบยกเอาสีของธงชาตินะครับมาเป็นเครื่องแต่งกายตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับพี่น้องสิได้เห็นนะครับสาวไทยลมฟ้อนนะครับผู้ไทยนะครับเรนูหวานๆนะครับ
ว่าสิได้งามซ้ำใดเนาะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับลำภูไทยลำภูไทยเรนูค่ะ
เหตุกระบอได้มองของกระบอได้เศร้านะครับอดีตเก่าบ่ลืมหลงเคยเดินตรงกะงอคืนตาวเหือนคืนบ้านเห็นลูกหลานเหรียญน้อยเลี้ยงลอยฟ้อนแอนสายเน้นใจผูกมันสัมพันธ์นี่หักกันนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับนี่แหละครับบอสิเป็นคนทราบใดนะครับขั้นอยู่น้ำกันในไทยแล้วนะครับหักกันมันแกนกันคือจังสาวผู้ไทยไทยลมของเขานี่แหละครับพี่น้องครับ ผู้นำทีมฟ้อนนะครับมื้อนี้นะครับคุณครูรณชัยกันหานะครับผู้อำนวยการฝึกซ้อมนะครับของฟ้อนผู้ไทยเรนูนะครับ บอมเป็นไผ่นะครับคุณครูตูบันฟิวนะครับ พ่อบ้านพ่อเมืองแม่บ้านแม่เมืองของเรานี่แหละครับ ชุดการแสดงฟ้อนหวานๆนะครับ เครื่องแต่งกายนี้นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากเฮือนบ่ายสีวิเลวันนะครับ จากกลุ่มเยาวชนต้นกล้าสายวัฒนธรรมชุมชนนะครับ นี่แหละครับลูกหลานของเราผู้ที่สืบนอแทนแนวนะครับ